สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบนะครับกับการบันทึกเสียงนะครับผ่านตัวนี้นะครับกับ sound card ยอดฮิตนะครับของคนไทยนะครับกับ sound card v8 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกับ mixer นะครับ ammoon am6r ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับกับในเรื่องของคุณภาพเสียง เสียงที่ทุกคนได้อยู่อยู่ตอนนี้นะครับมาจากการบันทึกผ่านมือถือล้วนๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราผ่านบันทึกเนี่ยผ่านสองตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร แต่ว่าในเรื่องของราคานะครับตัวนี้อยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะครับตีไปสามร้อยตัวนี้อยู่ที่พันปลายๆนะครับก็ตีไป สองพัน แล้วกันนะครับก็เออนั่นแหละพันปลายๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ตีไป สองพัน ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับของที่ราคาต่างกันแปดเท่านะครับคุณภาพในการบันทึกเสียงมันจะมีความแตกต่างกันเองครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับกับตัวแรกนะครับกับ ตัวนี้นะครับยอดฮิตของคนไทยนะครับ sound card v8 ครับผม
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับก็มาจาก sound card v8 นะครับก็ตัวนี้นะครับก็อัดเสียงได้ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีลูกเล่นนะครับอย่างเช่นการใส่ reverb นะครับตอนนี้พี่อั้นปรับ reverb ไว้ที่ศูนย์นะครับเดี๋ยวพี่จะลองเปิด reverb มา อันนี้คือ reverb ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันก็จะมีเสียงความก้องมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิด reverb ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อ่ะเห็นไหมครับอันนี้คือ reverb ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าให้เรากลับมาก่อนนะครับ ปกติพี่อั้นก็จะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับกับ reverb นะครับให้เสียงมันดูมีมิติเล็กน้อยนะครับแล้วก็สามารถปรับเบสปรับแหลมได้ด้วยนะครับรวมถึงนะครับก็จะมีลูกเล่นนะครับอย่างเช่นพวกนี้ นะครับ อย่างนี้ อ่าเห็นไหมครับหรือเสียงนี้ เห็นไหมครับมันก็คือลูกเล่นนะครับของ sound card นะครับคือ sound card เนี่ยสามารถทำเสียงพวกนี้ได้นะคือว่าการกดไปแล้วมีเสียงเนี่ยเงียบเนี่ยเสียงนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นถือว่าเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งครับของ sound card นะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่แบบว่าอะไรเอาไว้กดไว้เวลาที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้จะพูดอะไรเอ๊ะเราไม่รู้จะพูดอะไรทำไงดี เห็นไหมครับก็ใส่มันไปก่อนนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับก็อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับกับการบันทึกนะครับกับผ่าน sound card นะครับ v8 ก็จะได้ประมาณนี้ครับถามว่ามันดีกว่าการบันทึกเสียงผ่าน มือถือเปล่าๆไหมล่ะมันก็ดีกว่านะครับแต่ว่าคนที่เหมาะกับการใช้พวก sound card พวกนี้คือว่าระหว่างเวลาที่ใช้นะครับก็คือว่าคุณจะต้องมีการกดอะไรปุ่มพวกนี้ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าพี่อันนะพูดตรงนะครับเวลาที่พี่อันบันทึกเนี่ยพี่แทบไม่ได้กดไอ้ปุ่มพวกนี้เลยนะครับเพราะเวลาส่วนมากเนี่ยพี่อันก็คือพูดอย่างเดียวคือว่าถ้าเกิดใครนะครับอยากทดลองใช้ sound card อ่ะพี่อันก็แนะนำนะครับเพราะตัวนี้ยังแค่ประมาณสามร้อยบาทเองนะคุณก็ลองไปก่อนว่าคุณได้ใช้หรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดคุณได้ใช้เนี่ยคุณก็ไปขยับเล่นรุ่นแพงๆนะครับแต่สรุปของพี่อันเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับไอ้ลูกเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ได้ใช้เลยพวกเนี้ยก็คือว่าให้ก็เลยโอเคนะก็ถือว่าเราแบบเขาเรียกอะไรไม่ขาดทุนมากนะครับก็ถือว่าเป็นการลองวิชาไปนะเพราะบางคนก็ได้ใช้ก็ได้ใช้ไงแต่ของพี่อันสรุปไม่ได้ใช้นะพี่อันเป็นเน้นกับไอ้การพูดซะมากกว่านะครับโดยที่แบบว่าไม่ชอบอ่ะไอ้มีสายเรื่องปุ๊บปุ๊บเข้ามาเงี้ยตอนแรกนะครับกะว่าจะทำคอนเทนต์อย่างนั้นแต่พอลองทำไปสักพักไม่ชอบเว้ยนะครับมันดูแบบแปลกๆไม่ใช่เป็นตัวเรานะครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยรอดนะครับรอดก็แบบว่าอะไรไม่ได้ลงทุนอะไรมากอะไรนะครับก็สามร้อยบาทก็ถือว่าเฮ้ยถือว่าเป็นค่าลองของค่าลองวิชานะครับก็ประมาณนี้นะครับกับตัวของ sound card v8 นะครับจัดได้ว่าเป็นตัวที่เรียกว่าอะไรอ่ะตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่านะครับมือใหม่จะต้องมีนะครับประมาณว่าลองใช้ได้นะครับก็ถือว่าลองใช้ได้แล้วก็เกิดแบบอะไรรวมถึงเสียงนะคุณภาพเสียงก็ได้ประมาณนี้บางคนถามว่าพี่อัน sound card v8 มันดีไหมล่ะคือมันก็ดีมากกว่าการอัดผ่านมือถืออย่างเดียวแน่ๆครับเพียงแต่ว่าถามว่ามันจะดีเท่าหลักพันอะไรที่เขาขายหรือหลักหมื่นไหมล่ะมันก็ไม่เท่าครับของมันสามร้อยมันก็ได้ตามราคาสามร้อยครับก็ประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะไปเปลี่ยนลองนะครับกับ ammoon am6r นะครับตัวละ สองพัน ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับของมันก็สัมพันธ์กับราคานะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลองกันเลย
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับ ammoon am6r นะครับมันตัวใหญ่นะครับพี่เกียรติยกนะครับก็เสียงเห็นไหมครับว่าเฮ้ยคุณภาพก็โอเคเลยนะดีกว่าตัวเมื่อกี้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็พี่อันใช้ไมค์ตัวเดิมนะครับแล้วก็สายตัวเดิมนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับดังนั้นเนี่ยจะไม่มีการ bias ลำเอียงครับเสียงก็แบบเสียงเท่าเดิมนะครับก็เนี่ยครับก็จะเห็นได้นะครับว่าเฮ้ยคุณภาพเสียงว่าเก็บได้ละเอียดกว่านะครับรวมถึงสามารถมีลูกเล่นนะครับอย่างเช่นอ่ะเนี่ยพวกเอฟเฟกต์เมื่อกี้ใช่ไหมไอ้ไอ้นั่นเป็น reverb ไอ้ตัวนี้มี reverb ไหมอ่ะก็มีนะครับเดี๋ยวฉันเปิด reverb ไปอ่ะเอฟเฟกต์นะครับ reverb อ่ะเปิดอ่ะประมาณขนาดนี้แล้วกันนะครับก็แป๊บหนึ่งอ่ะขนาดนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับอันนี้แบบ room นะครับ reverb แบบ room อ่ะตัวนี้เป็น reverb แบบ hall นะครับ hall ก็คือแบบไอ้ใหญ่ๆครับที่มันเป็นโบสถ์ใหญ่ๆครับเสียงก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็มี reverb แบบเพจด้วยนะครับ reverb อ่ะอันนี้นะครับก็คือเสียง reverb แบบเพจครับเสียง reverb แบบเพจอะไรก็คืออะไรครับเปิดไปนะครับแล้วมันก็เจอแล้วไอ้เหล็กอ่ะแล้วมันก็จะท้อนกลับมาแบบเหล็กก็เสียงประมาณนี้นะครับแต่ปกติพี่จะใช้ room นะครับแล้วก็เนี่ยลดลงมาหน่อยนะครับลดลงมาลดลงมาประมาณขนาดนี้ครับให้มันมีนิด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 นึงนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับกับของตัวนี้นะครับที่มันเป็น ammoon am6r ก็จะเห็นได้ครับว่าของมันก็สัมพันธ์กับราคานะครับแล้วก็ลูกเล่นอย่างอื่นก็จะมีนะมีปรับเสียงสูงเสียงต่ำเข้ากันไหมก็มีนะมีเสียงสูงเสียงต่ำเท่ากันนะครับแต่ว่าเขาเรียกอะไรตัวนี้นอกจากมีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับไอ้ตรงที่ volume อ่ะมันมี volume กับมี gain ด้วยนะก็คือตัวนี้มันปรับได้สองตัวนะครับก็คือว่าเราสามารถถ้าเกิดเป็น sound card v8 ไงมีแค่ volume แต่ไม่มี gain แต่ตัวนี้มีทั้ง volume และมี gain นะครับดังนั้นเวลาการปรับเสียงที่มันดังเนี่ยมันจะมีความละเอียดมากกว่านะครับแล้วก็จะมีปุ่มนะครับพวก pad ลดยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ดี บี นะครับคือว่าถ้าเกิดเราพูดแรงเกินไปใช่ไหมเราก็มีปุ่มให้กดให้มันลดลงไปได้นะครับก็โอเคครับกับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่
ใช้ดีอ่ะถ้าเกิดใครใช้เฉพาะในเรื่องการพูดนะแล้วไม่ต้องการเสียงห่าหาเสียงแปลกๆหรือเสียงดังปั้งเนี่ยคุณก็เพียงก็แนะนำเป็น mixer นะครับแต่บางคนเขาบอกว่าพี่อั้นระหว่างพูดเนี่ยผมต้องมีเสียงแปลกๆงั้นเพราะนั้นด้วยคุณก็ต้องไปซื้อ sound card นะเพราะ sound card มีลูกเล่นอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานแบบพี่อั้นไงเฮ้ยเราไม่เราไม่ได้ใช้เสียงแบบห้าห้าก้าก้าก้าแปะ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 เงี้ยเราก็จะมาใช้ตัวนี้นะครับเพราะเฮ้ยโอเคนะถือว่าทำรายละเอียดเสียงได้ดีมากครับเป็นตัวหนึ่งที่ทำได้ดีโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างครับระหว่าง sound card v8 นะครับกับ ammoon am6r นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าคุณเหมาะกับแบบไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกด ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ